สวัสดีค่ะ พบกับช่องแชมป์ Channel นะคะ กับ EP ที่ 41 ค่ะวันนี้ แอดจะมาสอนสูตรยี่กีนะคะ สูตรจับ 3 ตัวตรงค่ะ วันนี้ตามโจทย์เลยคืออย่างที่บอกว่าลงทุน 54 บาท นะคะ ต่อรอบคิดยังไง สูตรนี้นะคะ ไม่ใช่แค่จับ 3 ตัวตรง แต่ก็วิ่งลูดด้วยนะคะ วิ่งลูดอย่างที่แอดเคยสอนไปแล้วนะคะ ถ้าเราวิ่ง 30 บาท วิ่งบน 30 บาท 30 บาท หมดมา ลูดล่าง 1 บาท ถ้าเราวิ่งบน 60 บาท รูดล่าง 2 บาทแบบนี้นะคะ ตามสเต็ปไปเลยนะคะ วิ่งบน 90 บาท ก็รูดล่าง 3 บาทแบบนี้เลย โอเค เสียงดังนิดนะ โอเคค่ะ สมาธิไม่ค่อยมีเลย <coughs> อันนี้แอร์ใช้ผลของเว็บรวยนะคะ เว็บรวย .com โอเค วันนี้สูตรที่จะสอนแล้วก็จะสอนวิธีการดูตองด้วยนะคะสำหรับเลขนำตองคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันบ้างแล้วนะคะ ว่าเลขนำตองมีอะไรบ้าง นะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ เริ่มแรก สูตรนี้ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ คิดง่ายๆเลย เราจะใช้ผลของ2ตัวนี้ค่ะ กับ2ตัวนี้ มาบวกกันนะคะ ได้เท่าไหร่ ก็จะ เอามาคิดในรอบถัดไปนะคะ อย่างรอบนี้ได้3บวก9ได้เท่ากับ2ใช้ตัวสุดท้ายนะคะ2กับ9นะคะ2กับ9ทีนี้บางทีมันจะมาเพิ่มแต้มลบแต้ม เพราะฉะนั้นให้เพิ่มแต้มไปด้วยค่ะ เป็น3กับ0แบบนี้นะคะ แล้วเราจะรูดตัวไหนล่ะ เรารูด2ตัวหน้านี้ค่ะ2ตัวหน้านี้ นะคะ เราจะรูด2ตัวหน้านี้เป็นหลักนะคะ รูด19ประตูหรือว่าใครจะวิ่งบนรูดล่างก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ตามสะดวกแต่เราจะใช้แค่2ตัวนี้แต่เวลาลาก เราอาจจะต้องลากทั้ง2ตัว หรือคุณจะดูสถิติก่อนก็ได้ว่าตัวหน้าหรือตัวหลังมันมามากกว่ากันนะคะ แต่ก็แนะนำให้ลากทั้ง2ตัวทุนก็อยู่ประมาณ108 บาทถ้าลากทั้ง2ตัว นะคะ ถ้าบางรอบเป็นเลขเบิ้ล ทุนก็จะน้อยกว่านั้นอีก ประมาณนี้ อันนี้แอดเล่นได้เมื่อวานนี้ หลายอยู่ก็พอมันได้ปุ๊บเราก็เริ่มทบ นะ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับแอดคืออันที่แอดมั่นใจเท่านั้นนะคะแอดถึงจะทบ ก็อย่างที่สอนไปทุกคลิปเลยว่าไม่ควรทบ นะแต่อันนี้มันเป็นสูตร3ตัวแอดก็เลยทบไปเป็น2บาท3บาท5บาทเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วแต่ทุนของเรานะคะรอบนี้เราก็จะมาลากแตกกันที่290ถึง3 290ถึง299นะคะแล้วก็390เอ้ย300ถึง309แบบนี้นะคะ เอามา ลากค่ะ แต่ตอนที่แอดเล่นแอดลากตัวเดียวแอดถึงบอกว่าทุน54บาทนะคะ บางคนจะถามเอ้ยลาก2ตัวทุนตั้ง108บาทไม่ใช่54บาทอย่างที่แอดว่าแต่ตอนที่แอดเล่นแอดลากตัวเดียวไง แอดลากตัวนี้ตัวเดียวอย่างเงี้ย ถ้าตัวที่2แอดส่วนมากแอดเอามาจับ เป็นสมมุติเรารูด19ประตูนะ เรารูด2แล้วก็รูด9ใช่ป่ะทีนี้แล้วเราก็ เจาะ2ตัวเป็น29แล้วก็30อาจจะวิน29 23 20 93 90 30ประมาณนี้แล้วแต่เพื่อนๆตามสะดวกอันนี้สุดพวกนี้คือต้องดูสถิตินะคะดูว่าย้อนหลัง มันเฮ้ยเข้าไหมแบบนี้เข้าไหมอ่ะ ฝอยมาเยอะแล้วน้ำเยอะสำหรับคนที่ไม่ชอบน้ำนะคะไม่ชอบแอดพูดเยอะก็ ไม่ต้องดูนะคะ บางคนบอกหูฝอยเยอะจังเลยก็พูดน้อยๆก็ไม่เข้าใจก็ถามซ้ำๆซากๆกันโอเคค่ะไปกันต่อค่ะอย่างรอบนี้เข้านะคะเราเข้าลากแตกนะ แตก3ตัว2 3 9นี่อันนี้เลย หรือถ้าโลวินแล้วก็แค่จะไม่ต้องลากเลยนะเนี่ย293อ่ะไปต่อค่ะแล้วก็ลูด เข้าด้วยลูดเข้าข้าง9ลูดเข้า9นะคะวิ่งบนได้2รอบนี้เราได้3เด้งเลย ไปต่อค่ะ ต่อไป2กับ3เป็น5 9 0 1 2 2 5กับ2 6กับ3แบบนี้นะคะเวลาเราเอามาลากเราก็จะเวลาเราเอามาลูดเราก็จะลูดแค่นี้2ตัวนี้นะคะลูดกับวิ่ง อย่างรอบนี้เข้านะคะเข้าล่าง เห็นไหมเข้า1 2นะคะ ไปต่อค่ะ3บวก3ได้6 8 9 0 1ได้1 6กับ1 7กับ2โอเค เข้าลูดนะคะแล้วก็ลากแตกด้วยนะคะ รอบนี้ได้3เด้ง แตก ต่อไปค่ะ2ตาแล้วนะ 6กับ1ได้7 8กับ1ได้9ต่อไป8กับ0นับเพิ่มแต้มนะคะ รอบนี้เข้า7ด้วย เพราะว่าเรารูดแต่อันหน้าอย่างเดียวนะแอดบอกแล้วนะเรารูดอันหน้าอย่างเดียวอันหลังเราไม่รูดนะคะเรารูดอันหน้าอย่างเดียวใครจะจับวินก็ได้ นะคะ ลากแตกค่ะ80 3เด้ง แตก นะคะไปช้าๆแอดไปช้าๆนะเพราะเดี๋ยวบางคนจะไม่ค่อยเข้าใจ นะคะ ต่อไปค่ะ8กับ0ได้8 8กับ6ได้6 8 6 7กับ เอ้ยไม่ใช่ดิต้องเป็น9กับ7อย่างรอบนี้ แอดได้3ตัวตรงๆแบบที่ไม่ต้องลากเลย แอดเล่นแค่8 6 6 6 6 8แล้วก็9 9 7 7 7 9เพราะอะไร อ่ะมาดูกันว่าเพราะอะไรเพราะมันมีเลขนำตองมาค่ะเลขนำตอง2ตัวที่นำมาแล้วก็คือ618กับ806อันนี้มันนำตองมาเพราะฉะนั้นเราคิดไว้เลยถ้ามีเลขนำตองมา1ทียังไม่มาทีที่2ก็ยังไม่มาทีที่3มันจะต้องเบิ้ลหรือตองแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้สูตร3ตัวเนี่ยเราก็ติดเบิ้ลไว้เลย มันอาจจะไม่มาเบิ้ลล่างมันอาจจะไม่มาเบิ้ลหลังอาจจะเป็นเบิ้ลหน้าก็ได้อาจจะเป็น979อย่างเงี้ย แต่ทีนี้สูตรเรามีอยู่แล้วเรามีสูตร3ตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องลากหรือใครจะลากกันเหนียวไว้ก็ได้เผื่อว่ามันพลาดอ่ะก็ลากไว้แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราก็มาจับเบิ้ล จำเลขคุม แอดสอนเลขคุมรอบสอนเลขเงาไปแล้วเนอะแต่ว่าเลขนำตอง ยังไม่ค่อยได้สอนยังไม่ได้สอนรู้สึกว่าจะยังไม่ได้สอนก็จำนะคะคิดว่าหลายคนที่อยู่ในวงการยี่กีต้องรู้จักเลขนำตองกันอยู่แล้ว <coughs> อย่างรอบนี้ปุ๊บรอบนี้แตกนะคะ แล้วก็ได้6ด้วยรูดได้6นะคะ ต่อไปค่ะ7กับ9 7กับ9ได้เท่าไหร่4 5 16ได้6 9 6 9เป็น18 6กับ8 6กับ8ก็เป็น7กับ9สมองช้านิดนึงวันนี้โอเค รอบนี้ ได้แค่รูดนะคะแต่ว่ารูด เราก็เด้งบนล่างเลยคือ8เห็นเปล่า เด้ง ต่อไปค่ะ5กับ3ได้8ต่อไปนี้บางมันจะเริ่มหลุดแล้วนะอย่างที่แอดเคยบอกว่าสูตร3ตัวเนี่ยมันจะไม่ยาวนะคะ ทีนี้แอดบอกว่าเล่นได้ทุกห้องสูตรนี้เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อวานนี้แอดก็ลองกับห้องเจษฎาเบสใช้ได้อยู่ประมาณ2รอบติดๆที่ว่าได้มาเพราะฉะนั้นได้แล้วให้รีบถอนคอนเซปต์ของแอดนะคะได้แล้วให้รีบถอน ต่อไป5กับ3ได้8 8 9 0 1 8กับ1 9กับ0เอ้ย9กับ2โอเค8กับ1 9กับ2รอบนี้เข้ารูดนะคะ ทำไมแอดทำยาวให้ดูเพราะเดี๋ยวจะให้ดูว่าตองมันมายังไง วิธีการดูตองด้วย1รอบนี้เข้าล่างนะคะ8ด้วยเข้าบนด้วยนี่2เด้งเลย ต่อไปค่ะ5กับ0ได้5นะคะ5กับ8ได้3 5กับ0 6กับ4รอบนี้หลุดนะคะ หลุดนะเพราะเรารูดแต่ตัวหน้าตัวเดียวหลุด หลุดก็หลุดสิ ต่อไปตองมายังไง ตองมาเพราะมีเลขนำตองมา เลขนำตอง ก็คือ05เนี่ยเลขนำตองมันมาหลายทีแล้วแต่ตองไม่มาอย่างอันนี้ก็เลขนำตองเนี่ยนี่ก็เลขนำตองนะคะนี่ก็นำตอง นี่ก็นำตอง ถ้าเจอ85ส่วนมาก83 85พวกนี้จะตามจะนำเบิ้ลนำตอง นะคะให้จำไว้หน่อยนะ83 85พวกนี้จะนำเบิ้ลนำตองนะคะ แล้วทำไมรอบนี้อาถึงมั่นใจ ว่ามันจะตองเพราะว่า210มันเป็นเรียงเห็นไหมนำตองมาแล้วไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ลอย่างที่แอดบอกเมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามันไม่เบิ้ลรอบเนี่ยรอบนี้ไม่เบิ้ลรอบนี้ก็ไม่เบิ้ลรอบต่อไปมันต้องเบิ้ล ถ้ามันไม่เบิ้ลมันจะตองเพราะฉะนั้นให้ติดตองกันเอาไว้นี่ก็เหมือนกันเนี่ยแอดเห็นว่ามันเรียงมาเห็นปะ เรียงมาเจอ58 58ซ้ำๆ38ซ้ำๆด้วย ก็เลยติดตอง นี้นะคะเจอ83รอบหน้าต่อไปถ้าเราเจอ83ตามด้วย00เจอ00ตามด้วย56อันนี้สูตรสามี <coughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ น่าจะเข้าใจเนอะอันนี้คือแอดสอนรวมๆนะคะแล้วก็ขอบอกอีกอย่างหนึ่งสำหรับสูตรนี้นะคะบางทีมันจะไม่มาตัวตรงๆของมันเราต้องดูย้อนหลังสักประมาณ2ตาแบบเนี้ยสมมติเราจะเล่นตานี้ใช่ไหมดูย้อนหลังประมาณ2ตาเอ้ยมันเข้าไหมมันเข้าตัวไหน มันเข้าตัวตรงๆหรือมันเข้าตัวเพิ่มแต้มหรือบางทีมันไม่เข้าทั้ง2ตัวแต่มันเข้าตัวเลขเงา เลขเงาแอดสอนไปแล้วนะ สอนซ้ำอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนะคะ 1 กับ 7 2 กับ 0 3 กับ 8 4 กับ 5 6 กับ 9 5 คู่นะคะ แบบนี้เลขเงาก็คือ อาจจะเป็นตัวแทนกันได้ บางทีมันสมมุติว่ารอบนี้แอดให้7กับ9ใช่ไหม อ่ะเราได้7กับ9เราคิดตามสูตรมาแล้วมันอาจจะไม่มา7กับ9ก็ได้มันอาจจะมา1กับ6แบบนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะก็อยากจะให้ใช้สูตรพวกนี้นะคะสูตร3ตัวตรงเนี่ยให้ไปดูกับเลขคุมรอบนะคะสูตรเลขคุมรอบใช้ได้ตลอดนะคะตอนนี้ก็ยังไม่หลุดนะคะอยู่เป็นปีก็ยังไม่หลุดนะคะข้ามปีแล้ว เป็นสูตรที่ใช้ได้ยาวนานที่สุดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคลิปนะคะ อ๋อ ขอแจ้งสำหรับสมาชิกที่ขอเข้ากลุ่มนะคะในกลุ่มแอดวางแค่88รอบยาวๆไม่ได้เจาะไม่ได้วางรอบต่อรอบนะแอดวางยาวทีเดียวเลยตั้งแต่เช้าอย่างเงี้ย30รอบต่อ50รอบต่อ80รอบอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่อยากได้รอบต่อรอบอ่ะก็ไม่ต้องขอเข้ากลุ่มนะคะบางคนก็เข้าออกหรือถ้าอยู่ข้างนอกกลุ่มแอดก็ยังจะมีเลข88รอบเอามาให้เป็นบางวันเหมือนกันถ้าเกิดว่าไม่ว่างก็อาจจะไม่ได้ลงให้นะคะ ก็คิดให้ดีก่อนขอเข้ากลุ่มค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนลาจริงๆนะคะพูดมากไปนะสวัสดีค่ะโชคดีทุกคนนะคะ